สลึงเดียวก็เอา คนร้ายกระชากสร้อยคอทองคำแม่ค้าส้มตำ เมื่อเวลา 18:30 น.ของที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 พันตำรวจเอกกุลชาติ กุลชัย ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี รับแจ้ง มีเหตุวิ่งราวทรัพย์ เหตุเกิดบนถนนสุขุมวิท พัทยามุ่งหน้าชลบุรี ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงส่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบนางสาวทองสุขดวงคำอายุ 42 ปีแม่ค้าส้มตำได้เล่าเหตุการณ์ด้วยความตกใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่า ขณะที่ตนเองกับสามีขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างกำลังจะไปขายของในพื้นที่เมืองพัทยา ระหว่างที่กำลังสับมะละกออยู่นั้นได้มีคนร้ายเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงมาประกบและเอื้อมมือมากระชากสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึงของตนไปแล้วเร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ภายหลังได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ส่วนทางเจ้าที่ตำรวจหลังรับแจ้งจึงได้นำกำลังออกลงตรวจพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางของการหลบหนี เพื่อติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ตามเชื่อว่าคนร้ายรายนี้ไม่ใช่คนร้ายมืออาชีพแต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและราคาทองที่สูงขึ้นทำให้คนร้ายตัดสินใจก่อเหตุเช่นนี้ นอกจากนี้ยังฝากเตือนประชาชนให้ใช้ความระมัดระวังในการสวมใส่สิ่งของมีค่าโดยเฉพาะทองคำหากไม่จำเป็นให้หลีกเลี่ยงการสวมใส่เพื่อความปลอดภัยของตนเองครับ
มาขายของทุกวันตามปกติหนูนั่นแหละ
ครับ
จ้ะขี่มาจากโรงหลังโรงเรียนทุ่งคา
ครับ
จ้ะ แล้วทีนี้หนูก็ เห็นมันอยู่นะมันขี่รถตามหลังหนูมาเรื่อยๆนี่แหละ
ครับ
มาจอดไฟแดงไอ้ตรงหน้าโรงเรียนโรงเรียนเมืองเกียรติ
ครับ
หนูก็เห็นมันอยู่หนูก็นึกว่าเขาเป็นคนธรรมดาปกตินี่แหละ
อืม
แล้วทีนี้พอไฟเขียวก็ขี่มาตามปกติแฟนหนูก็ขับรถมอเตอร์ไซค์รถพ่วงขายส้มตำไก่ย่างเนาะ นั่นแหละแล้วมันก็ หนูก็นั่งเบี่ยงสับมะละกออยู่ แล้วมันมาข้างหลังมันก็มากระชากสร้อยหนูไปอย่างนี้เลย แล้วแฟนหนูก็ขี่รถพ่วงนะจะพ่วงตามมันได้ไงทีเนี้ย
แล้วเขาหนีไปทางไหนอะ
ก็ขี่รถตามมันไปถึงแยกเทพประสิทธิ์ป้อมตำรวจก็ไม่เห็นมันแล้ว
เขาลักษณะเป็นยังไงครับ
มันก็ขี่มันรถมอเตอร์ไซค์สีแดงรถผู้หญิงนี่แหละ
มากี่คนครับ
มาคนเดียวจ้ะ
ลักษณะเขาเป็นไงครับคนร้าย
ลักษณะก็ไม่อ้วน ไม่อ้วนไม่ผอมก็ประมาณแบบ หุ่น สมส่วนอยู่จ้ะแต่
สวมเสื้ออะไรครับ
ใส่เสื้อ ลายสีแดง
อืมสวมหมวกกันน็อกใส่แมสอะไรไหม
ครับ ใส่หมวกกันน็อกใส่ผ้าคลุมผ้าโพกหน้า
อ๋อปิดเลยครับ
แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกก็จำก็ไม่เห็นหน้ามันเลย
อืม คนร้ายได้ทรัพย์สินอะไรไปบ้าง
ได้ทอง1 สลึงจ้ะ
หนึ่งสลึงรู้สึกไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตกใจเนาะไม่เคยเป็นเนาะ
อืม
ไม่เคยเจอก็ตกใจแฟนก็ตกใจก็ไล่ตามมันไม่ทันไอ้เราก็เนาะ หาเช้ากินค่ำกว่าจะได้เงินแต่ละบาท
News24 สถานีประชาชน ทิวากรกฤตมณี ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน